สวัสดีค่ะสวนมะกรูดเงินล้านค่ะวันนี้เราจะพามาชม การเสียบยอดมะกรูดนะคะก็เดี๋ยวเราพามามาให้ดูการการที่เราจะ เอากิ่ง มะกรูดที่จะไปสำหรับ สำหรับยอดนะคะความยาวต้องให้ได้อย่างนี้นะคะ เลือกกิ่งสวยๆตรงๆ ความยาวประมาณห้าสิบ เซนขึ้นไปค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะแล้วก็ ทางสวนเราเนี่ย แทบไม่มีหนามเลยนะคะเห็นไหมคะว่ามะกรูดของเราแทบไม่มีหนามถ้ามีหนามก็แค่นี้เอง ค่ะแล้วก็ดูใบ ค่ะความยาวคือได้ประมาณขนาดนี้นะคะเราจะทำการตัดใช้กรรไกรตัดแล้วก็ ไปเสียบกิ่งกันค่ะมามามาชมกันค่ะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือหนึ่ง กิ่งมะกรูดนะคะ กิ่งมะกรูดความยาวให้ได้ประมาณ ห้าสิบเซนนะคะแล้วก็กรรไกร นะคะแล้วก็คัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์ แล้วก็ก่อนคัตเตอร์ก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราให้ ชุบด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดเช็ดก่อนเพื่อทำความสะอาดแล้วก็เทปม้วนสายไฟนะคะ เอ้ย เทป พันต้นไม้ค่ะ แล้วก็จะมี ถุงพลาสติก นะคะไว้สำหรับอบมะกรูด นะคะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยเพื่อให้ใส่ให้เราใส่ได้หลายๆต้นนะคะไม่มีรูนะคะ เห็นไหมคะ เป็นถุงพลาสติกสำหรับอบต้นไม้ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะแล้วก็ต้นตออีกอย่างต้นตอ ต้นตออ่าทางสวนมะกรูดเงินล้านเนี่ยจะใช้เป็นต้นตอส้มโอนะคะเพราะว่าต้นตอส้มโอเนี่ยเขาหากินเก่งรากเขาเยอะแล้วก็เห็นไหมคะ ท่านผู้ชม ต้นตอส้มโอเนี่ยอ่า ในเนี้ยจะเป็นแกลบดำแล้วก็ดิน นะคะ อาจจะเป็นแกลบดำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือดิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันจะทำให้รากมะกรูดเนี่ยเดินดีนะคะ เวลาลูกค้าเอาไปปลูกแล้วเนี่ยเขาจะโตเร็วมากนะคะ ก็อันดับแรกเลยก็คือ เราเลือกต้นตอที่ ความโตนะคะ กิ่งกับ กิ่งกับต้นตอ balance กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ค่ะ ก็ให้ตัด ตัดต้นตอส้มโอนะคะ ประมาณขนาดนี้ นะคะ ค่ะ แล้วก็ผ่าลงไป ผ่าลงไปตรงๆเลยนะคะ แล้วเราก็ มาฝาน ฝานอ่ากิ่งมะกรูดที่จะเสียบลงไป นะคะ ฝานให้บางๆเลยค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ประสานกัน เขาจะติดกันง่าย แล้วก็เสียบลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ เทป พันต้นไม้ พันตั้งแต่ด้านล่างนะคะ ขึ้นไปอย่างนี้เลย พันให้แน่นนะคะ พอพันเสร็จ ให้เราดึงเชือก ดึงเทปพัน พันต้นไม้ออก แล้วก็ ม้วนเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอทำ เสร็จ ใส่ถุงอบไว้อย่างนี้นะคะ ทางสวนเนี่ย ถุงนึงเนี่ยจะใส่ประมาณยี่สิบต้นนะคะ ใส่ไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ปิด มัดเชือกมัดให้แน่นเลยนะคะ ไว้ประมาณสามสิบวัน พอสามสิบวันแล้วเนี่ย เราก็เปิดออก เราเปิดออก พอเปิดออกปุ๊บ ก็คือให้เข้าอากาศก่อน เราอย่าเพิ่งไปไปตั้งไว้ด้านนอกนะคะ ให้เขาค่อยๆชินกับอากาศก่อน ไม่นั้น ไม่งั้นเขาจะเกิดอาการช็อกได้นะคะ พอเราเปิดเขากระทันหัน แล้วก็เราสามารถเอาน้ำมาลดเนี่ยในถุงก็ได้ ให้เขาอยู่ปรับสภาพอยู่ในถุงเนี่ยประมาณสองวัน พอสองวันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาตั้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตั้งไว้อย่างนี้ นะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวัน นะคะ แล้วก็รอการจำหน่ายเลยนะคะ ก็ที่สวนก็ อ่า ก็รอให้แข็งแรงอย่างนี้นะคะ ถึงถึงจะเปิดจำหน่ายให้กับลูกค้าค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ พร้อมจำหน่ายแล้ว อ่า ลูกค้าไปปลูกแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ทางสวนเนี่ย ไม่ได้มีแค่มะกรูดอย่างเดียวนะคะ จะมีมะนาวด้วย แล้วก็จะมีพวกฝรั่งหงเป่าสือ อ่า ฝรั่งแตงโมนะคะ มาดูฝรั่งหงเป่าสือ ทางสวนก็มีเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ย คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะลงเกี่ยวกับการทาบฝรั่งหงเป่าสือให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือฝรั่งหงเป่าสือนะคะ ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ แล้วก็จะมีอ่าแต่ฝรั่งแตงโมด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเราทำการทาบนะคะ ฝรั่งพันธุ์นี้ก็จะดกมากแล้วก็อร่อยมาก เม็ดจะน้อยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พอเขาออกมาเขาก็ติดดอกอย่างนี้เลยค่ะ ดกมากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ถ้าท่านใดสนใจ อยากจะใช้ พันธุ์มะกรูด หรือว่า มะนาว หรือว่าเป็นฝรั่งไส้แดง ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง เก้า แปด ห้า หก สี่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง เก้า แปด ห้า หก สี่ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำการ ทาบ กิ่งฝรั่งหงเป่าสือให้ชมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ สวัสดีค่ะ